สวัสดีค่ะ มาต่อกันคลิปสอง ขนมจะสุกแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึง อบ ของแต่เนี่ยเตาของแต่อบ สิบห้านาทีเสร็จใช่ไหม ก็เอาออกมาแล้วก็กลับ กลับถาดเอาอีกด้านนึง ด้านที่ติดกระจกกลับเข้าไปข้างใน เพื่อให้มันสุกทั่วๆกันเนาะ มันแล้วแต่เตานะ อันเนี้ย เวลาทำขนมก็ต้องรู้จากเตาตัวเอง ใช่ อืม เดี๋ยวรอขนมแป๊บนึง อีกหนึ่งนาที ระหว่างนี้ก็เตรียมไข่เตรียมงาไว้ อืมถ้าใครสนใจขนมก็ไปที่เพจ เพจได้เลย ขนมเปี๊ยะแม่ต่าย พิมพ์ภาษาไทยธรรมดานี่แหละ ขนมเปี๊ยะแม่ต่าย อืม อืม ก็สั่งขนมได้ สั่ง inbox ก็ได้ หรือจะไปที่ Facebook แต่ก็ได้ กิติดาจงภัทรวัฒน์ ก็สั่ง inbox ก็ได้ ไลน์ก็มีนะ ก็ add มาได้เลย ก็สั่งขนม สั่งตอนไหนก็แล้วแต่ แต่ก็จะอบให้ตอนเช้าแล้วก็ส่ง อือฮึ อ่ะ ขนมสุกแล้วค่ะ ไปดูกัน จะไปขนมกันแค่ไปขนมสุกแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะข้างในเขาทานข้าวกัน อ่ะ เห็นขนมไหมเอ่ย นี่ ให้ดูที่ขนมก่อนตอนนี้ นี่นะคะ เห็นไหม อันนี้ทุเรียน ชาเขียว แล้วก็ไข่แดง อืม เอาอันไหนก่อน นี่ก่อนเลยมา อ่า ไข่ขาว สดมากเป็นวุ้นเลยสำหรับชาเขียวจะง่าย <laughs> ทาไปเลยนะคะ หนึ่งรอบ เพื่อเพิ่มความเงาให้กับขนมเนาะ อืม ขนมออกมาร้อนๆเนี่ย ไข่จะแห้งเร็วมากนะ เวลาทาก็อ่า เราจะทาอีกรอบนึงแล้วเราก็จะโรยงา อืม มองเห็นไหมเนี่ย ติดเฟรมนะคะ ทาไข่ลงไป แล้วโรยงา นมสดชาเขียวแต่ก็จะใช้ผงมัทฉะ ตอนนี้ใช้ตามือสูตรสองอยู่ ผงมัทฉะเขาก็จะหอมอร่อย ขนมก็จะอบ ใหม่ทุกออเดอร์เลย จะไม่มีค้างเพราะว่าค้างไม่ได้ ถ้าค้างแล้วมันส่ง <laughs> ส่งแล้วก็มันเสีย มีอยู่ล็อตหนึ่ง อบไว้แล้วก็กว่าจะส่งเนี่ย วันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งอีก ปรากฏว่าไปถึง พิจิตรเสียค่ะ อ่า เดี๋ยวดู ของไข่แดงเนาะ เห็นไหมเห็นใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้อง ทาเสร็จแล้วก็เอ้ย อบ ของไข่แดงนี่นะคะ ง่ายเลย ไข่จะฟูมาก สูตรของต่ายเป็นเปี๊ยะนมสด เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ได้อบเทียนนะคะ อืม เศษออกก็เอาออกโอเค จะไม่อบเทียน จะเป็นสูตรกลิ่นนมสดอย่างเดียว ลืมนะใครสนใจก็ inbox สั่งได้เลยนะ หรือจะ add ไลน์สั่งมาก็ได้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านแรกหนึ่งท่าน ใครเอ่ย อ้าว สวัสดีค่ะน้าไทย ขนมเปี๊ยะ นมสด สุกแล้วนี่ทาไข่โรยงา น้าไทยสบายดีไหมคะ รับขนมเปี๊ยะหอมๆไปทานไหม มีเปี๊ยะทุเรียนด้วยนะ <laughs> เอาเปี๊ยะ เอาเปี๊ยะทุเรียนขายไหมคะทุเรียนเนาะ ของแต่เปี๊ยะทุเรียนมันเป็นไส้ทุเรียนกวน ขนมแต่เก็บได้อาทิตย์หนึ่งนะ ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็เวลาจะทานก็เอาออกมาเวฟทาน อ่า เสร็จแล้วนะ ต่อไปก็เป็น ทุเรียนมองเห็นไหม นะ เดี๋ยวกลับถาดดีกว่า นี่ อึดชู อืม ให้ดูแนวนี้ สวัสดีค่ะอา อาทานขนมเปี๊ยะแต่ยัง เนี่ย อาติเป็น เป็นลูกค้าแรกๆเลยที่สั่งขนมไปทาน สั่งไปไกลถึงกระบี่อะได้กินไหมอา อ่า รับประกันความอร่อย อันนี้ก็เป็นทุเรียน อืม ก็ ทาไข่นี้ ขนมเปี๊ยะ อันนี้เป็นไส้ทุเรียนกวน ทุเรียนกวนจาก จากนราธิวาส จากเจาะไอร้อง สั่งมาจากที่นู่นเลย เนี่ยเมื่อวานก็เพิ่งมาถึงอีกสามโล นี่ทาไข่ทุเรียน นี่อ่ะเคล็ดลับเลย ขนม ขนมเปี๊ยะ มีคนบอกว่า มีคนถามว่า ไอ้เปี๊ยะทุเรียนนะแต่ใช้พิมพ์หรือเปล่า เพราะว่ามันออกมาแล้วมัน มัน สวยเหมือนกัน ออกไปไม่ได้ใช้ ปั้นมือเอา ปั้นง่ายกว่าเจ้าพวกนี้อีก เพราะว่าทุเรียนตามธรรมชาติเนาะ มันก็ มี ขรุขระยึกยัก มีรอยของมัน สวยเป็นธรรมชาติไม่ต้องเรียบสวย แต่ว่า ตัวเปี๊ยะ นมสด อ่า มันจะต้องแบบ สวยงาม เรียบร้อย อืม มาเห็นไหม ให้ดูเอ้ย เอาหมุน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  <laughs> นี่ แล้วก็ซ้ำไข่อีกรอบหนึ่งนะ เพื่อความสวย ของแต่ทำออนไลน์อย่างเดียวทำตามออเดอร์ สั่งมาแล้วก็อบให้ตอนเช้าแล้วก็ บ่ายๆก็ส่ง ตอนนี้มีแต่ส่งมีแต่เคอรี่เพราะว่า ไว้ใจได้สุดแล้ว คือวันรุ่งขึ้นถึงแน่นอน ถึงสายถึงบ่ายก็ถึงชัวร์ อันนี้ชัวร์กว่าเพราะฉะนั้นค่าส่งก็จะ แพงหน่อย หนึ่งกล่อง กล่องเดียวค่าส่งหกสิบบาท ถ้าสองถึงสี่กล่องค่าส่งก็หนึ่งร้อยบาทอ้าวสองตัวนี้ติดกันเธอไปไหนลูก อ้าว สั่งสี่กล่องคุ้มสุด ถ้าสั่งห้ากล่องขึ้นไปก็ ร้อยห้าสิบบาทค่าส่ง ขนมเปี๊ยะ สูตรนมสดนะคะ อ่า ก็จะไม่อบเทียน แต่มาทำขนมเปี๊ยะเนี่ยแหละเพิ่งรู้ว่า มีคนเยอะเลยนะที่เขาไม่ชอบกลิ่นอบเทียนอะ เออแต่ก็นึกว่าแต่เป็นคนเดียว <laughs> แต่เนี่ยขนมไทยเนี่ยแต่แทบไม่ค่อยกินเลยไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะแต่ว่าไม่ชอบกลิ่นกลิ่นของมันอะกลิ่นเทียนอบกลิ่นนมแมวกลิ่นอะไรที่มันใส่อยู่ในขนมอะ เออตอนแรกที่ได้ทำขนมเปี๊ยะที่เป็นเปี๊ยะวงกลมเปี๊ยะกุหลาบอะ เนี่ยแล้วแต่ก็ไม่อบเทียนแล้วแต่ก็โดนยายบ่น ยายบอกทำขนมเปี๊ยะอะไรทำไม ไม่ใส่ อบเทียนแล้วมันจะเป็นขนมเปี๊ยะได้ไง ก็เป็นได้ แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าก็มีลูกค้าเยอะเหมือนกัน ที่บอกเออโอเคดีแล้วไม่ชอบเพราะว่าพอ พออบเทียนมากๆเงี้ยมันก็มีแต่กลิ่นเทียนมันก็จะไม่มีกลิ่นขนมเลย อ่ะเสร็จแล้วทาไข่เสร็จแล้วเราจะไปอบต่ออีกสองนาทีนะ ด้านไหนเข้าแล้วอ่ะลืมเอาทุเรียนเข้าแล้วกัน นะคะ เสร็จแล้ว เรียบร้อยแหม ขอบคุณ คุณไทยที่อยู่เป็นกำลังใจเนาะ อืม มีคนดูสองคนแต่มันบอกว่าขึ้นคนเดียว ขนมอบอ่ะลืมตั้งเวลาเห็นไหมมัวแต่หมู อืม ขนมสั่งได้ทุกช่องทางเลย ไลน์ก็ได้ โทรก็ได้ แล้วก็สั่ง inbox ก็ได้ อบใหม่ให้ทานทุกเช้าเลย อ๋อ ลืม เผื่อใครอยากรู้ เจ้าตัวเล็กอะ เจซีอะ ตอนนี้สามขวบ สามเดือน จะสี่เดือนแล้ว ก็ไปโรงเรียนแล้ว ไปโรงเรียนไง แม่ก็เลยทำขนมได้ อืม ร้องทุกวันค่ะ เช้ามาก็ร้อง ไม่ตื่น ไม่ล้างหน้า ไม่แปรงฟัน ไม่อาบน้ำ แต่ก็ยอมทำหมดนะ ปากก็ร้องไปแล้วก็ยอมทำหมด ไปโรงเรียนก็ร้อง แต่ว่าพอถึงมือครูก็ไม่ร้องละ เข้าห้องไป ตอนเย็นไปรับ โอ้ยโรงเรียนไปโรงเรียนสนุกมากเลย ไปโรงเรียนสนุกมาก นั่นไม่เหมือนตอนเช้าเลย โอ้โห เมื่อเช้านี่ก็หนักหน่อย เจซีอยากไปเซเว่น เจซีอยากไปแฟมิลี่ เจซีอยากกลับบ้าน ไม่อยากไปโรงเรียน เป็นทุกคนเนาะ เวลาลูกร้องบอกว่าไม่อยากไปโรงเรียนนะ แต่ก็บอกว่า อืม เหมือนมาม่าเลย มาม่าก็ไม่อยากไปโรงเรียน มาม่าไปตั้งแต่เล็กจนโต จนเรียนจบ มาม่าก็ยังไม่อยากไปโรงเรียนอยู่ดี ใช่ไหม มันก็ไม่ค่อยมีใครอยากไปโรงเรียนหรอก อืม แต่ว่ามันก็ต้องไปกันทุกคน มันเป็นหน้าที่ ก็ต้องเรียนหนังสือ เราก็ต้องเรียนศึกษาหาความรู้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย นอกจากความรู้ในระบบโรงเรียนแล้วเนี่ย มันก็จะมีความรู้อื่นๆที่เราสามารถ หาเพิ่มเติมให้ตัวเองได้ ที่สำคัญ ที่ ที่เห็นชัดๆเลยก็คือพวกไลฟ์โค้ชต่างๆนะ มาสอนวิธีการดำเนินการ วิธีการใช้ชีวิต วิธีอยู่รอด วิธีทำธุรกิจ ไลฟ์ เอ่อ อะไรนะ ถูกหวยก็มี เนี่ยแม่บ้านไหนอะชอบมาก อืม แต่ก็ได้ฟังไปกับเขาด้วย ถามว่าถูกไหม ไม่ถูก แล้วก็มีไลฟ์ทำขนม ตอนทำขนม อ้าว ขนมสุกแล้ว เดี๋ยวเอาขนมมาดูกัน อ่า อืม สุกแล้ว เห็นไหมเอ่ย สวยงาม เสร็จแล้ว ขนม หลังจากนี้เราก็ พักให้เขาเย็นตัวแป๊บหนึ่ง แล้วก็เอาออกไปผึ่งในตะแกรง แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น เย็นจริงๆ แล้วถึงจะแพ็คใส่กล่อง ไม่งั้นมันก็จะขึ้นรา แพ็คใส่กล่องเสร็จก็ส่ง ไลฟ์อันเนี้ยเป็นการมาทำขนมให้ดู เดี๋ยวต่อไปเนี่ย แต่ก็อาจจะมาไลฟ์สอนทำขนม ที่ที่เตรียมไว้ก็จะมีไลฟ์สอนทำคุกกี้ เออ คุกกี้เนยแคนเบอรี่ ที่ทำไปวันก่อนที่เห็น เจ ซี ทำนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวให้เตรียมของเตรียมใจก่อน แล้วก็จะมาไลฟ์สดสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ ขนมเปี๊ยะแม่ต่ายนะคะ